อาณาจักรเสี่ยตาปัญญา จ่ายก่อนประกาศปิดตำนาน สามสิบเอ็ด ปี ก่อนเผยสาเหตุแท้จริง ก่อนวางมือบริษัท เวิร์คพอยท์ เสี่ยตาปัญญาทุ่ม หนึ่งร้อย ล้าน เปิด เวิร์คพอยท์ ทีวี วอนจบประเด็นเปลี่ยนพิธีกรชิงร้อย ย้ำตั๊กมยุรายังทำปกติ แจงไม่ทราบกระแสข่าวมาจากไหนได้ฤกษ์ดีสำหรับเสี่ยตาปัญญานิรันดร์กุล ที่ทุ่มเงินเหยียบร้อยล้าน เปิดตัว เวิร์คพอยท์ ทีวี งานนี้เสี่ยตาลงทุนยกทัพพิธีกร เรียกเสียงฮาอย่างเต็มที่ เผยออนแอร์ทางช่อง เวิร์คพอยท์ ทีวี โดยเฉพาะแถมยังขนรายการสุดยอดฮิตฮอตจากทั่วทุกมุมโลก มาลงในช่องของตนเอง เสี่ยตาเผยว่าถึงเวลาสักทีหลังจากที่บริษัทอื่นได้ทำช่องของตัวเองกันไปหมดแล้ว และตนเชื่อว่าทางบริษัท เวิร์คพอยท์ เองก็มีศักยภาพที่จะทำช่องของตัวเองได้แล้ว ตนก็อยากให้คนดูเปิดโลกกว้างมารับชมสิ่งใหม่ๆบ้าง ซึ่งช่อง เวิร์คพอยท์ ที วี ได้คัดเลือกสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ท่านผู้ชมหมดแล้วนอกจากนี้เสี่ยตายังปัดตอบเรื่องพิธีกรชิงร้อย ขอวอนจบเรื่องนี้อย่าโยงกันไปเรื่อยจนไม่จบ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม จากนั้นเจ้าตัวได้เดินออกจากวงสัมภาษณ์ พร้อมกล่าวว่านี่ไม่ได้เดินหนีนะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ยังอัดรายการปกติ วันนี้มาเปิดช่อง ขอให้รวยๆเฮงๆแค่นั้นพอ ส่วนอะไรถ้าเปลี่ยนไปแล้ว ทำให้รายการดีขึ้น ขออย่าให้ตื่นตูมกันไปและไม่นานมานี้ไม่มีใครที่ไม่รู้จักบิ๊กบอสแห่ง เวิร์คพอยท์ อย่างปัญญานิรันดร์กุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เวิร์คพอยท์ เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัดมหาชน เจ้าพ่อรายการเกมโชว์ตัวพ่อของประเทศไทย แต่ปัจจุบันเสี่ยตาปัญญาก็วางมือให้รุ่นลูกต่อไปมาบริหารงานแทน และเจ้าตัวก็กลับไปใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวและหลานๆ บางก็ทำสวนปลูกต้นไม้ ผลไม้นานาชนิด และผักสวนครัวไว้มากมายล่าสุดเสี่ยตาปัญญาได้เผยภาพลงพื้นที่ทำกับมือ พร้อมระบุว่าเตรียมลานทานตะวันครับ คุณยายอยากให้หลานๆดูคุณตากับหลานเน่ ช่วยกันลุยปลูกครับ รอดูผลงานกันนะครับ วิถีชาวสวนม่วนซื่อ โดยบ้านหลังนี้ได้รับการตกแต่งบ้านด้วยอิฐและไม้ เป็นโทนสีน้ำตาล พร้อมเฟอร์นิเจอร์แบบนุ่มๆแต่ดูหรูหรา เพื่อให้มีความสวยงาม แต่ก็ปลอดภัยและสะดวกสบายต่อหลานๆ โดยมีจุดเด่นอยู่ที่ความใหญ่โตกว้างขวาง ทำให้หลานๆมีพื้นที่ในการวิ่งเล่นได้แบบจุใจ แถมยังมีห้องของเล่นพิเศษ ที่เรียกได้ว่าเป็นการเอาใจหลานๆโดยเฉพาะ อีกทั้งยังมีห้องพระขนาดใหญ่ ซึ่งเก็บรวบรวมพระพุทธรูปที่คุณปัญญาเคารพบูชาเอาไว้เป็นจำนวนมาก ส่วนบริเวณรอบบ้านก็จะเป็นสวนขนาดใหญ่ที่แสนจะร่มรื่น และมีเนื้อที่กว้างขวางพอสำหรับการเล่นกอล์ฟ เล่นฟุตบอล และให้เด็กๆได้วิ่งเล่น โดยมีสนามวิ่งเล่นและสระว่ายน้ำอีกต่างหาก ว่าแล้วก็ตามไปชมความน่าอยู่ของอาณาจักรแห่งนี้กันเลยค่ะ